วัน First Quarter หรือวันท้องฟ้าเปิดประจำสัปดาห์ เป็นวันที่อาทิตย์กับจันทร์บนท้องฟ้าทำมุมสัมพันธ์ 90 องศาถึงกัน ท้องฟ้ามีฤทธิ์ 7 วัน วัน First Quarter หรือวันท้องฟ้าเปิดประจำสัปดาห์นี้ ตรงกับวันศุกร์ที่ 18 มิถุนายน 2567 เวลา 12:18 น.เป็นโอกาสให้เรากำหนดชะตาชีวิตประจำสัปดาห์ของเราได้ มีข้อแนะนำดังนี้ 1 การงาน ทำงานให้สำเร็จ ผลออกมาน่าพอใจ หากมีปัญหาเข้ามา ต้องแก้ไขให้ลุล่วง อย่าปล่อยให้ค้างคา 2. เบิกเงินใส่กระเป๋าไว้ล่วงหน้า เป็นเคล็ดให้เดือนนี้ การเงินจะได้ร่ำรวย เงินไม่ขาดมือ และควรใช้จ่ายเงินอย่างมีประสิทธิภาพ รายจ่ายที่ไม่จำเป็น ควรเลื่อนออกไปก่อน 3. ควรทำแต่เรื่องดีๆ กับคนรอบข้าง อย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน ชีวิตในเดือนนี้จะได้มีแต่ความสุข 4. ควรระวังเรื่องอาหารรสจัดเป็นพิเศษ เพราะทำให้ป่วยไข้ได้ง่ายและเร็วที่สุด รวมถึงระวังอุบัติเหตุจากภัยทั้งหลาย ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข ความสำเร็จในวันท้องฟ้าเปิด ด้วยความปรารถนาดีจากอาจารย์กิตตินันท์ 0818152532